ค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยตลาดสายใต้ใหม่กันเลยนะคะ
เรามีงบคนละหนึ่งร้อยนะคะ ทุกคนมาแข่งกันว่าใครจะได้แบบของกินเยอะกว่ากัน แล้วก็คุ้มกว่ากัน ก็คือจะให้คนดูตัดสินนะคะ
นี่จ้าเปิดมาก็ได้ของกินเลยนะคะวุ้นหลอดกรุบกรุบ ค่ะทุกคนก็เดินต่อหาเรื่อยๆนะคะ อ่าเราได้ของกินแล้วนะคะ จะเป็นไส้ย่างนะคะ งงมากมัวแต่หิวนะคะทุกคนลืมจ่ายตังค์เลยทีเดียว ค่ะก็เดินซื้อต่อแบบเก๋ๆอะเนอะก็คือแบบเห็นไส้ก็อยากกินอีกแล้วจ้า นี่จ้าเดินไปถึงไหนคือได้กะเพรายี่สิบอีกแล้ว แต่ว่าเราใส่ไข่ดาวก็เลยยี่สิบห้าบาทนะคะทุกคน น้องปอนก็ได้อีกแล้วนะคะ เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะทุกคน นี่จ้าทุกคนคือแม่เราอยากกินปลาหมึกนะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ในงบนะคะทุกคนอันนี้ นี่จ้าน้องปอนได้สิ่งที่อยากจะกินอีกแล้วนะคะ อันนี้คือเราแอบซื้องบที่เหลือสิบห้าบาทนะคะอ่าเดินต่อได้ของกินอีกแล้วจ้า สเลอร์ปี้นะทุกคนดูน่ากินมาก
หมดตูสแม่
กินแล้วก็จะได้
หมดตูส
จัดไป
หมดตูสค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เลือกซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าใครจะคุ้มกว่ากันแล้วก็ได้เยอะกว่ากันนะคะ ก็ของเราก็ได้เป็นอันนี้เป็นไส้ขีดละยี่สิบห้าบาททุกคนแต่ว่าเราอยากซื้อข้าวเหนียวด้วย อันนี้สามสิบนะคะ แล้วก็อันนี้ไส้ย่างแบบมีเป็นไข่ข้างในอัน
ทำไมวันนี้หนูกินแต่ไส้อะลูก
อยากกินไส้ค่ะวันเนี้ย อันนี้ก็ไม้ละสิบห้าบาทค่ะสองไม้ก็สามสิบอันนี้ก็เป็นหกสิบละ แล้วก็อันนี้เป็นผักกะเพราห่อละยี่สิบแต่ว่าเขา
หนูจะกินหมดเลยลูก
หมดจ้าเพราะหิว อันนี้แบบไข่ดาวด้วยก็เลยเป็นยี่สิบยี่สิบห้าบาท
เท่าไหร่อะลูก
อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่แล้ววะแปดสิบห้าบาทหรือสิบห้าบาทก็เลยซื้อชีสบอลกับไส้กรอกค่ะ
โอเคลูกแล้วของน้องป้อน
ครับของผมก็จะมีนี่นะครับลูกชิ้นสามไม้สามสิบบาทนะครับ แล้วก็อันนี้คิดถึงตอนเด็กๆครับ ก็เลยซื้อวุ้นหลอดมายี่สิบบาทครับ แล้วก็อันนี้เป็นของทอดมีพวกไก่พวกอะไรอย่างนี้ก็ยี่สิบห้าบาทครับ แล้วก็อันนี้น้ำอันนี้ไม่มีน้ำครับ กินไม่อิ่ม อันนี้มีน้ำ
ของผมเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยบาทหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหม
ยี่สิบห้าบาทครับ เป็นหมดหมดเกลี้ยงเลยครับ
โอเค แล้วหนูจะกินน้ำที่ไหนอะลูกเงินหนูไม่พออะ
กินน้ำไก่ปอนจ้า กินด้วยกันเนี่ยแอบขอแอบ
โอเค อันนี้เป็นส่วนที่ไม่อยู่ในงบคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าแม่อยากกินมาก แม่ก็เลยต้องจัดไปทั้งหมด ของแม่คนเดียวหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยบาท โอเคนะคะ
นี่ค่ะทุกคนนั่งนั่งอยู่คือเจอเพื่อนจ้า
ค่ะตอนนี้นะคะ เราเจอกันแล้ว เราเจอกันแล้วค่ะ แล้วก็จะไปซื้อหังหูรูค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เดินไปเลยนะคะ
เดี๋ยวบอกว่าพ่อรักเดี๋ยวเขารู้ชื่อพ่อเราเดี๋ยวเขาล้อเรา เดี๋ยวเช้าเฟซเฟซบุ๊กเขาจะบอกว่าพ่อชื่อรัก
ถ่ายเลยทุกคนเราจะมา happy birthday แม่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเราด้วย นี่ไอบิวเสียสละอันนี้ คาราเมลใช่
อยากทำเล็บอะ
ใช้เวลาปะ ทำบ้าบอส
เล็บสีดำอะ
ได้ นี่ทุกคน
ไม่แล้วทำไมเอาด้านนั้นปักอ่ะ
ไม่แล้วมันแหลมมากเลยอันนี้นะทุกคนไป happy birthday กันเลยเนาะ Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday.